มันมีความต่างกันอย่างไร ชีวิตทางธรรม ชีวิตทางโลกก็คือทำมาหากินเลี้ยงชีวิต หมดไปภพชาติหนึ่ง ก็ทิ้งไว้ในชาตินี้ ก็ทิ้งไว้ในโลกนี้ แต่ชีวิตทางธรรมที่เราเก็บเกี่ยวกอบโกยบุญกุศล นั่นเรียกว่าเราได้ปลูกฝัง สิ่งที่เป็นกุศลที่แท้จริงของเราไว้ เพราะฉะนั้นแล้ว ในค่ำคืนนี้ก็จะต่อ เรียกว่าจะต่อเรื่องของภพชาติ ทำไมเราต้องทำบุญกุศล มันเกี่ยวเนื่องกันว่าตอนเช้าเนี่ยเราได้ประกอบกุศล เราพูดถึงเรื่องเราหมั่นเพียรประกอบกุศล แต่ค่ำคืนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องภพชาติ ว่าเราแต่ละคนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ย เราไม่ได้เกิดมาเป็นผู้หญิงผู้ชายชาตินี้ชาติเดียว ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วไม่รู้จักจบสิ้น ไม่รู้จักกี่ร้อยกี่ร้อยชาติกี่พันชาติที่เราเกิดมาแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีก แม้กระทั่งไอ้หมูหมากาไก่ที่มันอยู่ใกล้รอบตัวเราเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเคยเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่น้องเราก็ได้นะ ดังเรื่องวันนี้ เรื่องมีชื่อในเรื่องธรรมบทเรียกว่าเรื่องลูกสุกร สมัยหนึ่งตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยอยู่ที่กรุงราชคฤห์ เรียกว่าพระองค์เนี่ยได้ออกบิณฑบาตกับพระอานนท์ ก็ตามภารกิจของพระในตอนเช้าต้องออกบิณฑบาต พระเนี่ยถ้าไม่ป่วยจริงๆนะต้องออกบิณฑบาต พระองค์ก็ออกไปกับพระอานนท์ บินไปบินไป ในระหว่างหมู่บ้านที่บินอยู่นั่นแหละ ได้เห็นสุกรตัวหนึ่ง กินมูดกินคูดอยู่ สุกรที่อินเดียเรียกว่าหมูที่อินเดียเนี่ย เขาเลี้ยงไม่เหมือนเราเลี้ยงนะโยมนะ บ้านเราพอได้ขุดดินขุดอะไรกินบ้างนะ แต่ที่อินเดียที่อาตมาเห็นนะ หมูที่เขาเลี้ยงแบบทิ้งที่ฟางไปกินอะไรรู้ไหม อยู่ในน้ำดำมูดคูดอยู่ไปกินอะไรเศษพลาสติก เศษอาหาร เรียกว่าเศษอาหารที่นู่นมันก็ไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าหมูที่เขาเลี้ยงอ่ะมันลำบาก คนเองก็ลำบาก มันก็หากินตามที่มันพอจะกินได้ เมื่อพระองค์เห็นลูกสุกรตัวนี้แล้ว พระองค์ก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ พระอานนท์เดินตามหลังพระพุทธเจ้า ทรงเห็นอาการแย้มพระโอษฐ์ ก็เลยถามว่าพระองค์มีเหตุอะไรพระเจ้าค่ะ ที่ทรงแย้มพระโอษฐ์ขึ้นมา เอ๊ะ บางคนอาจสงสัยว่าพระอานนท์เดินหลัง พระพุทธเจ้าเดินหน้าแล้วเห็นได้ไงว่าพระองค์ยิ้ม ซึ่งเป็น บารมีของพระเจ้านะครับ พอทรงแย้มขึ้นมาเนี่ยจะมีรัศมีออกมาจากฟัน ทำให้ ผู้พระอานนท์ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยทรงรู้ได้ว่าอ๋อพระองค์แย้ม ซึ่งโดยปกติแล้วพระองค์ก็จะไม่ทรงแย้มพระโอษฐ์ จนกระทั่งว่าจะมีเหตุจึงจะแย้ม เมื่ออานนท์ถามเช่นนั้น พระองค์ก็ได้ ไปยืนแล้วก็ได้ตรัสกับอานนท์ว่า อานนท์เห็นลูกหมูตัวนั้นไหม อานนท์ก็บอกว่าเห็น ที่เราแย้มพระโอษฐ์เนี่ย เป็นเพราะว่าลูกหมูตัวนี้ เกิดมา เคยเกิดมาจาก เรียกว่าเกิดมาจากการเป็น ลูก เรียกว่าการเป็นลูกของ เกิดมาตกมาจากพรหม ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเกิดเป็นพรหมก็เคยเกิดเป็น ลูกของกษัตริย์ ก่อนหน้าที่จะเกิดเคยเกิดเป็นกษัตริย์ ก็เคยเกิดเป็นไก่มาก่อน พระองค์ก็ย้อนกลับไปว่า ลูกหมูตัวนี้เนี่ยในภพชาติที่เคยเกิดเป็นไก่ ในสมัยพระเจ้ากุกุสันทะ เป็นไก่หากินอยู่ใน เรียกว่าที่ไม่ไกลจากหอฉันโรงฉัน มีเรียกว่ามีพระ ท่านมานั่งฉันทำภัตกิจตอนเช้าอยู่ ในระหว่างท่านทำเสร็จหรือว่าระหว่างท่านรอ อันนี้ในพระสูตรไม่ได้บอกว่าตอนไหน แต่ว่าอยู่ในหอฉันนี่แหละ ท่านก็ได้เรียกว่าสาธยาย บทสติปัฏฐาน สติปัฏฐานสูตร สติปัฏฐานสูตร ตามบาลีตามภาษาบาลีก็ท่านเอ่ยไปบรรยายไป เรียกว่าไก่ตัวนี้เมื่อได้ยินเสียง ก็ หยุดกิน หยุดกินแล้วก็ชะเง้อคอยฟังเสียงนั้น สติปัฏฐานสูตรพูดไปถึงเรื่องกายเวทนากายเวทนารูปเวทนาสัญญาไม่ใช่กายเวทนาจิตธรรม ก็ในเรื่องในหมวดกายที่ท่าน สาธยายไปเนี่ยเรียกว่าที่ท่านสวดสาธยายไปเนี่ย ในหมวดกายประการแรกเรียกว่าการเจริญกายมี6หมวด 1 อนาปานสติ 2 อิริยาบถ 3 สัมปชัญญะ 4 ปฏิกูลปัปพะ 5 ธาตุ ธาตุนปทานเรียกว่าธาตุนมัสการหรือ 6 นวสีปัปพะ พอมาถึงการเจริญกายในฐานที่6นี่แหละ เรียกว่านวสีคือการเจริญกายที่ตายไปแล้ว1วันบ้าง2วันบ้าง3วันบ้าง การเจริญกายไปตามลำดับมีหนอนขึ้นมีตัวมีอันเขียวช้ำขึ้นแล้วก็ค่อยมีหนอน จนกระทั่งมีเอ็นและเนื้อมีกระดูก อย่างนี้แหละ ไก่ตัวนี้ เมื่อได้ยินท่านเจริญไปถึง การที่ว่าร่างกายนี้มันมีหนอนขึ้น ไก่ตัวนี้ก็เกิด มีเจ้ากรรมนายเวรคือเจ้าเหยี่ยว เรียกว่าเจ้าเหยี่ยวลงมาฉกปุ๊บ ตัดคอขาดเลย ในเมื่อเหยี่ยวตัดคอขาดก็ได้ตายจากตรงนั้น เรียกว่าตายปุ๊บ ตายจากเหยี่ยว ตายจากเหยี่ยวนั้นแล้วก็ได้ไปเกิด ทันทีเลย เรียกว่าจิตมันมีความสงบอยู่กับพระธรรม มันมีความเข้าใจอยู่กับพระธรรม ตายปุ๊บก็ได้ไปเกิด เป็นลูกของ พระราชาเป็นผู้หญิง ในระหว่างนั้นเมื่อนางโตโตเต็มวัยขึ้นมาก็เรียกว่า ไปขับถ่าย ในระหว่างการที่นางขับถ่ายนั้น เกิดไปเห็นหมู่หนอน หมู่หนอนที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ซากสัตว์หรือว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ที่อุจจาระ แต่พอเกิดที่นางเห็นหนอนขึ้นนั้นขึ้นมา สัญญาเก่าตอนที่นางเป็นไก่ เรียกว่าเคยได้ยินสติปัฏฐาน จิตมันเกิดฌานสมาธิเลยนะโยม เนี่ยเห็นไหม อานิสงส์ในการที่เคยมีเชื้อมา ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราเคยฝึกเราเคยอบรมมาเคยผ่านหูเคยผ่านตามา เคยประพฤติปฏิบัติมาเนี่ยมันจะมีเชื้อของมันอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเชื้อบุญเชื้อกุศลเชื้อแห่งปัญญาเนี่ยมีความสำคัญมากกับชีวิต ในเมื่อนางเนี่ยเห็นหนอนจนเกิดสมาธิเรียกว่าได้ปฐมฌาน เมื่อได้ปฐมฌานนาง ปฐมฌานนางอยู่ไปจนตลอดชีวิตก็ตายไป ด้วยความที่ได้เคยได้เจริญสมาธิ จิตณขณะนั้น ขณะที่เห็นหนอน จนจิตเป็นสมาธิเนี่ยทำให้นางนั้นไปเกิดเป็นพรหมโลก ได้ไปเกิดในพรหมโลกเลยนะครับ เมื่อหมดอานิสงส์ผลบุญจากพรหมโลก ตายปุ๊บ ก็มาเกิดเป็นหมู มาหากินของเน่าของเสียอยู่ นั่นแหละ เป็นเหตุเรียกว่าให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัส ให้กับพระอานนท์และก็ญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ตรงนั้นได้ฟัง ว่าเนี่ยแหละโทษของตัณหาเนี่ย โทษของตัณหาราคะมันมีมาก ตัณหาที่เมื่อกี้เราสวดว่าตัณหาเป็นผู้สร้างภพเห็นไหม นี่แหละนายช่างผู้ปลูกเรือนเราตัดตัณหาผู้สร้างภพได้แล้ว คำนี้พระเจ้าตรัสตอนที่พระองค์ตรัสรู้แล้วนะครับ ถ้าพระองค์ยังไม่ตรัสเรียกว่ายังไม่ตัดตัณหาได้หมด พระองค์ก็คง ไม่ สามารถเรียกได้ว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วหมดกิเลสตัณหาแล้ว ตัวหลักๆเลยคือตัวตัณหานี่แหละที่พานำเราเกิดภพเกิดชาติ จึงจะเรียกว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นแล้ว ตัณหาที่นำพาให้นางนี่เกิด เห็นไหม เกิดเป็นไก่ เกิดเป็นเทพธิดา เกิดเป็นลูกของกษัตริย์ แล้วก็เกิดเป็นพระพรหม ท้ายที่สุดมาเกิดเป็นลูกหมูอีก หลังจากนั้นเมื่อชนได้ทั้งหลายได้ฟังก็เกิดความสังเวช และพระองค์ก็ได้ตรัสว่า ต้นไม้เมื่อรากยังไม่ถึงอันตราย คือรากยังไม่ถูกทำลาย ถึงแม้ว่าบุคคลเนี่ยจะตัดกิ่งตัดต้นแล้ว ต้นไม้นั้นก็ยังจะงอกได้อีก เหมือนเถาวัลย์ ถ้าเรายังไม่ถอนโคน ต่อให้เราตัด มันก็สามารถขึ้นไปพันต้นไม้อื่นได้อีก กิเลสตัณหาเองก็เช่นเดียวกัน ไอ้ตัวตัณหาความทะยานอยากไปในภพของเราเนี่ย อยากไปในกาม อยากไปในภพ อยากจะเกิดภพภูมิดีๆ อยากไม่มีไม่เป็น ไม่อยากให้มันมี สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี่แหละ เพราะทางอายตนะที่รับรู้อารมณ์เนี่ย มันทำให้เราเกิดความพอใจความไม่พอใจ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องอาศัยการตัดละโดยการหลักการเจริญสติปัฏฐาน เมื่อยังมีอกุศลกิเลสตรงนี้ตัณหามีความพอใจอย่างนี้เกิดขึ้น ภพชาติ คำว่าจะไม่เกิดกับเราไม่มีแน่นอน ต่อเมื่อเราสิ้นตัณหาแล้วเท่านั้นแหละ ภพชาติจึงจะหมด เพราะฉะนั้นแล้ว นางเนี่ยก็ได้เกิดหลายภพหลายชาตินะครับ จนท้ายที่สุดแล้ว เรียกว่าครั้งหนึ่งนางก็ได้ไปเกิดเป็นลูกของนายสุมาณะ นางเนี่ยชื่อสุมาณา ต่อมาก็ได้แต่งงานกับหมู่อำมาตย์คนหนึ่ง เรียกว่าก็ได้ไปอยู่อีกต่างเมืองหนึ่งก็คือเมืองปุณณคา ในเช้าวันนั้นก็เกิดมีพระชื่ออุตรเถระเนี่ยมาบิณฑบาตพร้อมด้วยหมู่คณะสงฆ์ เมื่อเดินมาถึงบ้านนาง เรียกว่าพระก็ยิ้มออกมาขึ้น ยิ้มขึ้นมาว่า เอ้า นางลูกสุกร ตอนนี้มาเป็นภรรยาของอามาตย์แล้วหรือ เมื่อนางได้ยินเช่นนั้นโยมรู้ไหม นางเนี่ยระลึกชาติได้อีก ระลึกชาติว่า อ๋อ ที่พระพูดอย่างนั้น เมื่อก่อนเนี่ยเราเนี่ยเคยเกิดเป็นหมู ก่อนที่จะมาเกิดเป็นหมู เคยเกิดเป็นพรหม ก่อนที่จะมาเกิดเป็นพรหมก็คือเกิดเป็นลูกของกษัตริย์ หลังจากนั้นก็เคยเกิดเป็นไก่ อ๋อ ตายแล้ว ท้ายที่สุดนางเนี่ยเกิดความสังเวชสลดใจ ก็เลยอ้อนวอนสามี อ้อนวอนว่าเนี่ยเราเนี่ยอยากจะบวช เพราะเห็นความสังเวชในวัฏฏะสงสารของเรา ว่าเราเนี่ยเกิดหลายภพหลายชาติมากเลย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วสามีก็ให้นางบวช เนี่ยเราท่านทั้งหลาย เมื่อนางออกบวชแล้ว นางเนี่ยก็เรียกว่าก็ได้ฟัง การจะฟังบทสติปัฏฐานสี่อีกเช่นเดียวกัน ก็ทำให้นางนั้นบรรลุพระโสดาบัน เรียกว่าอยู่มาอีกระยะหนึ่ง นางก็ได้ฟังอาสีวิสโปสนเรียกว่าอาสีวิสโปนสูตร อาสีวิ สุปมสูตร เรื่องว่าด้วยการธาตุ ที่มันคอยทำร้ายเรา เรื่องนี้เป็นพระสูตรที่ยาวมาก เมื่อนางได้ฟังแล้วก็ทำให้นางนั้นบรรลุเป็นอรหันต์ อยู่มาจนตลอดชีวิต แต่ท้ายที่สุด นางก่อนที่จะจากโลกนี้ไป เรียกว่าหมู่ภิกษุภิกษุณีด้วยกันนั่นแหละ ก็อ้อนวอนบอกว่าให้นางเนี่ยเล่าภพชาติให้ฟังหน่อย ว่านางนั้น ระลึกชาติได้กี่ชาติ และนางนั้นเคยเกิดเป็นอะไรบ้าง ก่อนที่นางจะปรินิพพานไปนางก็ได้บอกว่า ข้าพเจ้าเนี่ย เคยเกิด เป็นมนุษย์ก่อนที่จะเกิดเป็นไก่นะ ก่อนที่จะเกิดเป็นไก่นั้นเคยเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อเป็นมนุษย์แล้วก็มาเป็นไก่ ไก่ที่โดนเหยี่ยวฉกคอขาด หลังจากนั้นเรียกว่าก็ได้มาเกิด ในราชสกุล ชื่อ ซึ่งเป็นลูกของกษัตริย์ หลังจากนั้นก็มาเกิดเป็นพรหมด้วยอานิสงส์ที่ว่าเจริญฌานดูจากหนอนเมื่อกี้ หลังจากนั้นก็มาเกิดเป็นลูกหมูนี่แหละ พอเกิดเป็นลูกหมู พอตายจากหมูก็ไปเกิดเป็นตระกูลเศรษฐี อยู่มาอายุไม่นานก็ไปเกิดที่สุวรรณภูมิ ไม่รู้ส่วนไหนของประเทศเรานะสุวรรณภูมิเนี่ย หลังจากนั้นก็มาเกิดในเมืองพาราณสี หลังจากนั้นก็ไปเกิด เป็น ไปอยู่ในเรือนของพ่อค้า ที่ท่า สุปการะ หลังจากนั้นก็ไปเกิดเป็นลูกของนายเรือที่ท่า คาวิละ หลังจากนั้นก็ไปเกิดเป็นชาวบ้านธรรมดา ที่ อนุราธบุรี หลังจากนั้นก็ไปเกิดอยู่ในหมู่บ้าน เพกะตันตาตะคาม เนี่ยเป็น13ภพชาติ เรียกว่าที่ข้าพเจ้าเกิดสูงบ้างต่ำบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลาย ตราบใดที่เราท่านทั้งหลาย ยังเป็นผู้ที่มีกิเลส เจือปนอยู่ในจิตใจเนี่ย ภพชาติของเราเนี่ย ก็ยังไม่บอกได้เลยว่า เราจะเกิดเป็นอะไร เพราะฉะนั้นแล้วเราเห็นสัตว์ทั้งหลายที่เกิดร่วมกับเรา ไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่หรือหมาที่อยู่ในวัดเนี่ย เรายังคิดได้เลยว่าเราเองก็ไม่พ้นภพชาติ เราเองก็ยังไม่พ้นนะความเป็นเดรัจฉาน เราเองก็ยังไม่พ้นความเป็นหมาเป็นนก เพราะตราบใดที่ยังมีการเกิด อกุศลที่เราทำไว้ มันก็ต้องย่อมส่งผล เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเกิดภพชาติไหนก็ตามแต่ ตราบใดที่เรายังมีสติเบาบางอยู่ ภพชาติการเกิดถึงแม้จะร่ำรวยขนาดไหน ความทุกข์ที่เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราก็ย่อมมี เพราะฉะนั้นแล้ว ให้เราเพียรหมั่นทำ อย่างน้อยสุดแล้วที่อาตมาเคยบอกว่าก่อนนอนให้ไหว้พระสวดมนต์ นั่งดูลมหายใจ เมื่อเรามีสติอยู่กับกาย อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมา เราก็จะไม่ เรียกว่าไม่ส่งผลกับใจของเรามาก ถึงแม้ว่ามันมีการกระทบก็จริง แต่ว่ามันก็จะทำให้ใจเรานั้นไม่ขุ่นมัวไปกับอารมณ์นั้นที่เกิด ใจเนี่ยต้องเพียรฝึกนะครับ ยิ่งเราฝึกมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งมีความสุขในการฝึกมากเท่านั้น ในการที่เรามีสติมากเท่านั้น แต่ถ้าเราไม่ฝึก เราปล่อยใจไป เมื่อมันเกิดปัญหา เราจะฝึกตอนนั้นก็ไม่ทันแล้ว เพราะฉะนั้นการฝึกการเจริญสติจึงมีผลสำคัญต่อชีวิตมากจริงๆ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยหมั่นเพียรทำรักษากุศลให้มันเกิดอยู่ในจิตในใจให้ได้ เหมือนการเจริญกายที่มีบอกแล้วว่าการเจริญกายไม่ว่าจะเป็นหมวดของอานาปานสติ หรือจะเป็นหมวดของสัมปชัญญะปัปพะที่รู้ตัวทั่วพร้อมไม่ว่าจะเป็นมือเหยียดมือคู่กายเคลื่อนไป หรือจะเป็นการเจริญปฏิกูล การเห็นกายเป็นของไม่สะอาด สิ่งเหล่านี้เราต้องฝึก ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ถ้าเราไม่ล้างหน้าล้างตา มันก็มีขี้ตามีปากเหม็น เนี่ยมันเกิดอยู่กับตัวเราทุกวันทุกเวลา มันล้วนแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเอามาใส่ใจจะเอามาเปลี่ยนเป็นบุญได้ไหม ถ้าเราคิดไม่ได้ มันก็เป็นอกุศล เอ้ย เราไม่ชอบ แต่ถ้าเราคิดได้ อ๋อ นี่สิ่งเหล่านี้มันเป็นของไม่สะอาดที่อยู่กับร่างกาย เพราะฉะนั้นแล้วร่างกายนี้มันไม่มีอะไรเป็นสาระแก่นสาร นอกจากเราจะเอาสิ่งที่ไม่เป็นสาระมาทำให้เป็นสาระก็คือเจริญกุศล เพราะฉะนั้นแล้ว เราสามารถพินิจพิจารณาได้ เหมือนเวลาเราไปงานศพ อ๋อ เราไปงานศพ ศพนี่มันตาย เวลาเราไปบังสุกุลผ้าไปชักผ้า เราก็สามารถพิจารณาได้ว่าศพตายอืดพองแบบนี้ต่อไปเราก็ต้องตายแบบนี้ นี่เลยนะคือการตายการเกิดมาก็ต้องมีการตาย ถ้าไม่มีการตายถ้าเราไม่อยากให้ตายก็ต้องไม่ต้องเกิด เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเราใช้สติปัญญาพินิจพิจารณาสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจิตของเรามันจะมีความเข้าใจกายมากขึ้น เมื่อมีความเข้าใจมากขึ้นเราก็จะมีความละวางได้มากขึ้น เมื่อมีความละวางมากขึ้นความสุขความสงบก็จะเกิดได้มากขึ้นกับชีวิตของเรา และสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเชื้อแห่งวิปัสสนาญาณที่จะทำให้เรานั้น ข้ามไปสู่การตัดภพตัดชาติได้มากยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ในค่ำคืนนี้อาตมาก็ขอเตือนสติของเราท่านทั้งหลาย ในเรื่องการเกิดของภพชาติ ว่ามันมีความสำคัญ มันยังเกิดอีกมากมายถ้าเรายังมีความทะยานอยากมีตัณหาสิ่งเหล่านี้อยู่ในจิตในใจ แล้ว สิ่งที่เราจะตัดละได้ก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ เพราะฉะนั้นแล้วในท้ายที่สุดแห่งการ กล่าวพระธรรมเทศนาในค่ำคืนนี้ อาตมาภาพขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ ขอจงมารวมกันเป็นภาระปัจจัย ส่งเสริมให้เราท่านทั้งหลายเป็นผู้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใสเบิกบาน ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ โยมรับพรโดดน้ำเลยนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิ
ติโย วิวาจันตุสัพพะโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุตาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา Sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.